สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Story ในเซิร์ฟ Global นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวเรื่องการอัปเดตที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นแคมเปญฉลองครบ 100 วันนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ Global นั่นเองนะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยจะครบ 100 วันนะครับ ในวันที่ 22 ธันวาคมนะครับ นั่นก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ สำหรับกิจกรรมแคมเปญฉลองครบรอบ 100 วันนะครับ ก็จะมีของรางวัลแจกมากมายเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะมี login bonus นะครับ เป็นเพชรซากุระได 3,000 เพชรเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็มี mission นะครับ ที่จะให้ตั๋ว การันตีตัว 4 ดาว 1 ตัวนะครับแต่ว่าเราต้องเล่น mission จนจบก่อนนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ สำหรับช่วงเวลานะครับของการรับของรางวัลนะ ที่เป็นเพชร 3,000 นะครับ 3,000 ซากุระไดเนี่ย มันก็จะได้จากการ login ทั้งหมด 5 วันนะครับ ก็ login วันหนึ่งจะได้ซากุระได 600 นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น mission นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับว่าเขาบอกว่าถ้าเล่น mission ของกิจกรรมฉลอง 100 วันเนี่ย ก็จะได้รับตั๋วการันตีนะครับ ตัว 4 ดาว 1 ตัวนะครับ แล้วก็ Nightmare Flame Enchant Crystal นะครับเป็นของรางวัลเพิ่มมาด้วยนะ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Nightmare Flame Enchant Crystal นะครับ 15 อันนะครับ ให้น้อยจัง ใช้ทีหนึ่งนี่ 30-40 ให้ 15 นะครับ แต่ยังดีที่มีตั๋ว 4 ดาวนะครับ ก็สำหรับ Daily Mission นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแคมเปญนะครับ ลดพลังงานของ Daily Mission ลงนะครับ ก็พวกด่านฟาร์มเนี่ย ใช้พลังงานลงแค่ครึ่งเดียวนะครับ ไปจนถึง น่าจะวันที่ 30 เลยนะครับ เท่าที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีเขียนไว้ว่าถ้าเกิดเราใช้เพชรที่เป็นเพชรเติมนะครับ สามารถซื้อ ตัว ticket นะครับที่สุ่ม 10 ครั้ง แล้วก็การันตีตัว UR 1 ตัวด้วยนะครับ ตรงนี้ นะ สำหรับช่วงเวลาของกิจกรรมนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 22 ธันวานะครับ เวลาบ่าย 3 ของบ้านเรานะ ไปจนถึงวันที่ 30 ธันวานะครับ น่าจะ บ่าย 2:59 บ้านเรานะครับ ตามนี้เลยนะครับ ที่เขาเขียนไว้ แล้วก็มีนี่ไง Anniversary Pack 100 วันนะครับ ขายของก็จะมี ซากุระไดในราคาถูกด้วยนะ ราคานี้ประมาณ 20 เหรียญนะครับ ก็คือ 19.99 USD นะครับ 20 เหรียญนี้ตกเท่าไหร่ ประมาณ 700 นะครับ น่าจะ 700 กว่าๆนะ แต่คงไม่เกิน 800 หรอกนะครับ ก็จะได้เพชรซากุระไดนะครับ เป็นเพชรเติมเนี่ย 3,000 นะครับ แล้วก็ได้เป็นซากุระไดที่เป็นโบนัสแถมมาอีก น่าจะ 1,710 นะ เป็นแบบธรรมดานะครับ ตรงนี้ก็เป็นแพ็คลดราคาเนาะ แล้วก็จะมี Character Story ปลดมาด้วยนะครับ เป็น chapter ที่ 1 นะ story ของซูซาคุ คุรุรุกิ ซูซาคุนะครับ แล้วก็เคเลนนะครับ ก็จะเป็น Character Story 2 ตัวนี้เข้ามานะครับ รวมถึง Challenge Mission นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 20 ธันวานะครับ ไปจนหมดกิจกรรมเนาะ ในส่วนของ Challenge Mission นะครับ เขาก็จะมีเงื่อนไขของด่านด้วยนะ ก็คือ ค่าคอร์สนะครับ หรือว่าค่า deployment เนี่ย จะไม่ฟื้นขึ้นอัตโนมัตินะครับ ถ้าทางจะต้องใช้ตัวคอร์สเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการวางแล้วถอนเนี่ยของตัวละครนะครับ น่าจะมีจำกัดนะครับ แล้วก็มี map gimmick ก็คือลูกเล่นของ map นะครับ โดยด่านทั้งหมดจะมี 3 tier นะครับ tier 1เนี่ยพลัง 22,000 นะครับ tier 2 พลัง 23,500 นะครับ แล้วก็ tier สุดท้าย 24,500 นะครับ เป็น tier 3 ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าต้องเล่นครบทั้ง 3 tier หรือเปล่าถึงจะได้ ตั๋ว UR การันตีนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ story นะครับ มันก็จะน่าจะเป็นตัวนี้นะ Extra Story ตรงนี้นะครับ ที่เป็น Character Story นะครับ
今日はどのお話を見るのかな。私は楽しいお話も
แต่ตอนนี้ยังไม่มีตัวละครนะ
悲しいお話も好きだよ。
ต้องรอพรุ่งนี้ก่อนนะครับ ก็ในส่วนของแพ็คขายเพชรนะครับ น่าจะราคาใกล้ๆกับแพ็คธรรมดาเลยนะ แต่อันนี้มันเป็นแพ็คที่ซื้อได้ครั้งเดียวใช่ไหม นะครับ ได้เพชร 4,300 นะ อันนี้ 18.99 เหรียญนะครับ เมื่อกี้ที่เราดูมาก็ประมาณ 4,700 นะ แพงขึ้นมาอีก 10 เหรียญนะครับ สำหรับไอ้แพ็คเติมเงินเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวยังไม่เคยเติมแพ็คเติมเงินนะครับ เนี่ยไอ้พวกแพ็คครั้งเดียวเนี่ยก็ยังไม่เคยซื้อ นะ ของผมเติมเป็นบัตรไปอย่างเดียวนะครับ ก็เติมมา 3 เดือนมั้ง นะครับ แล้วก็คิดว่าตอนนี้ยกเลิกไปแล้ว นะ เพราะว่า มันข้ามตู้จนน่ารำคาญเนี่ย <laughs> เอาไว้รอดูก่อนว่าให้เกมมันนิ่งๆกว่านี้ก่อน ผมรู้สึกว่ามันข้ามตู้กิจกรรมจนปวดหัว คือไอ้กิจกรรมที่มันควรจะเอาเข้ามานะครับ แล้วก็ตู้ที่มีคนรออยู่ตัวละครหรือว่า ตัว Nightmare Frame ดีๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่ข้ามเอาเข้ามานะ มันจะไปเอากิจกรรม ง่อยๆมาแล้วก็เหมือนมาบังคับให้เติมซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะแล้วก็กิจกรรมพวกนั้นน่ะ หลายอันนะครับก็ถือว่ายากด้วย ก็ขนาดเราเลเวล50แล้วก็ฟาร์มตัวมาขนาดเนี้ยเรายังผ่านมาได้ไม่หมดนะครับเราคิดถึงคนที่แบบไม่ได้เติมอะไรเยอะแยะนะครับ มันเหมือน ยังไงไม่รู้ขัดหูขัดตานะก็เลยผมเลยยกเลิกแพ็คเติมเงินไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวรอให้เกมมันนิ่งกว่านี้ก่อนดูสถานการณ์ด้วยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวลองดูในกิจกรรมนี้ว่าเขาจะแก้ไขอะไรบ้างหรือเปล่านะครับก็หวังว่ากิจกรรมมันจะไม่ยากเกินไปนะ เพราะเนี่ยถ้าเกิดมีแจกตัวแบบนี้จริงๆกิจกรรมถ้ายากมากอ่ะมันจะไม่มีคนเล่นใหม่นะ ใช่ป่ะ นะมันต้องให้คนเล่นใหม่เล่นได้บ้างด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่คนเล่นเก่าแล้วมันมีแต่คนลดลงไปเรื่อยๆเนี่ย นะอย่างกิวผมนะตอนนี้คนก็หายไปนะเดี๋ยวต้องไปหาสมาชิกเพิ่มอีก โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหากใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับมานั่งลุ้นไปด้วยกันว่ากิจกรรมพรุ่งนี้จะโอเคหรือเปล่านะครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ